ปัญหาที่สี่ถามเรื่อง โลมกัสสปะฤาษี ข้าแต่พระนาคเสน สมเด็จพระภัควันตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเราเป็นมนุษย์อยู่เมื่อก่อนเราไม่ชอบเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายดังนี้ แต่คราวเสวยพระชาติเป็นโลมกัสสปะฤาษีได้เห็นนางจันทวดีก็ได้ฆ่าสัตว์หลายร้อยบูชายัญ ข้าแต่ผู้เป็นเจ้าถ้าข้อว่าไม่เคยเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเป็นของถูกข้อว่าฆ่าสัตว์บูชายัญ ครั้งเป็นโลมกัสสปะฤาษีก็ผิดไป ถ้าข้อว่าเป็นโลมกัสสปะฤาษีได้ฆ่าสัตว์บูชายัญนั้นถูกข้อว่าไม่เคยเบียดเบียนสัตว์นั้นก็ผิด ปัญหานี้เป็นอุภโตโกฏแก้ได้ยากโปรดให้แก้ให้สิ้นสงสัยด้วยเถิด พระนาคเสนจึงตอบว่า ขอถวายพระพร ข้อที่ตรัสว่าเมื่อเราเป็นมนุษย์อยู่ชาติก่อน เราไม่ได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายนั้นก็ถูก ข้อว่า ครั้งเป็นโลมกัสสปะฤาษีได้ฆ่าสัตว์หลายร้อยบูชายัญนั้นก็ถูกก็แต่ว่าข้อนั้นเป็นด้วยอำนาจราคะ รักใคร่หลงไหลในนางจันทวดีหาได้มีเจตนาแกล้งฆ่าสัตว์ให้ตายหรือไม่ ข้าแต่พระนาคเสนบุคคลย่อมฆ่าผู้อื่นด้วยเหตุแต่ประการคือ ด้วยอำนาจราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่งมานะหนึ่งโลภะหนึ่งชีวิตหนึ่งความโง่เขลาหนึ่งตามบทบัญญัติหนึ่ง ส่วนโลมกัสสปะกระทำนั้นเป็นการกระทำปกติ ขอถวายพระพร ไม่ใช่เป็นการกระทำปกติ ถ้าโลมกัสสปะ น้อมใจลงไปเพื่อจะบูชายัญใหญ่ ตามสภาวะปกติไม่ใช่ด้วยปัญญาก็คงไม่กล่าวไว้ว่า บุคคล ไม่ควรต้องการแผ่นดินอันมีสมุทรเป็นขอบเขตมีสาครเป็นมณฑล พร้อมกับการนินทา ดูก่อนเสยหะอมาตย์เธอจงรู้อย่างนี้เถิดดังนี้ ขอถวายพระพร โลมกัสสปะฤาษีผู้พูดอย่างนี้แต่พอได้เห็นพระนางจันทวดีก็เสียสติหลงไหล ได้ฆ่าสัตว์บูชายัญด้วยความเสียสติ ขอถวายพระพร ธรรมดาคนเสียสติคือคนบ้า ย่อมเหยียบไฟก็ได้ กินยาพิษก็ได้วิ่งเข้าหาช้างตกมันก็ได้ แล่นลงไปสู่ทะเลที่ไม่ใช่ท่าก็ได้ ตกน้ำคลำก็ได้เหยียบน้ำเหยียบตอก็ได้ กระโดดลงจากภูเขาก็ได้กินของน่าเกลียดโสโครกก็ได้ เปลือยกายเดินไปตามถนนก็ได้ ทำสิ่งที่ไม่ควรทำต่างๆนั้นฉันใด โลมกัสสปะฤาษีก็เสียสติจึงได้ฆ่าสัตว์บูชายัญในคราวนั้น บาปที่คนบ้าทำย่อมไม่มีโทษทั้งในปัจจุบันและอนาคต อาตมาภาพขอถามว่า ถ้ามีคนบ้าทำผิดจะทรงลงโทษหรือไม่ ไม่ลงโทษพระผู้เป็นเจ้าเพียงแต่ให้ไล่ตีให้หนีไปเท่านั้น ขอถวายพระพร ความผิดย่อมไม่มีแก่คนบ้าฉันใด โลมกัสสปะฤาษีก็ไม่มีความผิดในการฆ่าสัตว์บูชายัญเพราะความเป็นบ้าในคราวนั้น พอจิตเป็นปกติขึ้นก็ได้สำเร็จอภิญญาห้าอีก และได้ขึ้นไปเกิดในพรหมโลก ขอถวายพระพร ข้าแต่พระนาคเสนปัญหาข้อนี้พระผู้เป็นเจ้าแก้ไขถูกต้องดีแล้ว ปัญหาที่ห้าถามเรื่อง พญาช้างฉัตรทัน ข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระบรมศาสดา คราวเป็นพญาช้างฉัตรทันได้กล่าวไว้ว่า เราได้จับนายพรานไว้ด้วยได้คิดว่าจะฆ่าแต่พอได้เห็นผ้ากาสาวะอันเป็นธงของฤาษีทั้งหลายเราก็นึกขึ้นได้ว่าผู้มีธงของพระอรหันต์เป็นผู้ไม่ควรฆ่าดังนี้ และมีกล่าวไว้ว่าครั้งพระองค์เป็นโชติปาละมานพได้ด่าว่า สมเด็จพระพุทธกัสสปะด้วยคำว่าสมณะศีรษะโลนดังนี้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถ้าพระโพธิสัตว์ถึงเป็นเดรัจฉานก็เคารพผ้ากาสาวะ ข้อที่ว่าโชติปาละมานพด่าว่าสมเด็จพระพุทธกัสสปะอย่างนั้นก็ผิดไป ถ้าไม่ผิดข้อว่าพญาช้างฉัตรทันเคารพผ้ากาสาวะนั้นก็ผิดไป เพราะเหตุใดพระโพธิสัตว์ผู้เป็นมนุษย์ผู้มีญาณแก่กล้าแล้วได้เห็นสมเด็จพระพุทธกัสสปะผู้ล้ำเลิศในโลกผู้ทรงนุ่งห่มผ้ากาสาวะจึงไม่เคารพ ปัญหาข้อนี้ก็เป็นอุภโตโกฏ ขอได้โปรดแก้ไขด้วย พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ทั้งสองเรื่องนั้นถูกทั้งนั้น ก็แต่ว่าเรื่องที่โชติปาละมานพว่าสมเด็จพระพุทธกัสสปะในคราวนั้นด้วยอำนาจเขาถือชาติตระกูลของเขาเกินไป คือ โชติปาละมานพเกิดในตระกูลที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใส มารดาบิดาพี่น้องหญิงพี่น้องชาย ทาสีทาสาคนใช้คนบำเรอ และศิษย์ของมานพนั้นทั้งสิ้น ล้วนแต่เคารพพรหม ถือว่าพวกพราหมณ์เท่านั้นประเสริฐสูงสุด แล้วติเตียนเกลียดชังบรรพชิตทั้งหลาย โชติปาละมานพได้เชื่อถือตามลัทธิของพวกพราหมณ์ ได้ฟังถ้อยคำของพวกพราหมณ์ที่ด่าว่าบรรพชิตอยู่เสมอ เวลาช่างปั้นหม้อชื่อว่า คติการะ ชวนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าจึงได้ตอบว่า ต้องการอะไรกับการที่จะพบสมณะศีรษะโลน ขอถวายพระพร ยาอมฤตเมื่อผสมกับยาพิษก็กลายเป็นรสขม ส่วนยาพิษเวลามาผสมกับยาอมฤตก็กลายเป็นรสหวานฉันใด น้ำเย็นถูกไฟก็ร้อน คนเลวได้มิตรดีก็เป็นคนดี คนดีได้มิตรเลวก็เป็นคนเลวฉันใด โชติปาละมานพเกิดในตระกูลที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสก็กลายเป็นอันธพาลไปตามตระกูลฉันนั้น กองไฟใหญ่ที่ลุกรุ่งโรจน์อยู่ก็มีแสงสว่างดี เวลาถูกน้ำก็หมดแสง กลายเป็นสีดำไป เหมือนกับผลไม้ที่หล่นจากขั้ว แก่งอมแล้วเน่าไปฉะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละมหาบพิตร โชติปาละมานพผู้มีปัญญามีแสงสว่างด้วยความไพบูลย์แห่งญาณนั้นก็จริง แต่เวลาเกิดในตระกูลที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใส ก็กลายเป็นอันธพาลไป ถึงกับได้ด่าว่าพระพุทธเจ้า เวลาเข้าไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วจึงรู้จักคุณของพระองค์และได้บรรพชาในพุทธศาสนา ทำอภิญญาสมาบัติให้เกิด แล้วก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก ขอถวายพระพร สาธุ พระนาคเสนโยมขอรับว่าถูกต้องดีแล้ว ปัญหาที่หก ถามถึงเรื่อง คติการะอุบาสก ข้าแต่พระนาคเสน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าที่อยู่ของช่างหม้อชื่อว่าคติการะ กระทำอากาศให้เป็นหลังคา ฝนตกลงมาไม่รั่วตลอดสามฤดูฝน แล้วตรัสไว้อีกว่า พระคันธกุฎีของพระพุทธกัสสปะฝนรั่ว โยมจึงขอถามว่า เหตุใดพระคันธกุฎีของพระพุทธกัสสปะผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยพระบารมีและฝนจึงรั่ว ถ้าที่อยู่ของกติการะช่างหม้อไม่มีหลังคาแต่ฝนไม่รั่วตลอดสามเดือนเป็นของถูกแล้วคำที่ว่าพระคันธกุฎีของพระพุทธกัสสปะฝนรั่วนั้นก็ผิด ปัญหาข้อนี้เป็นอุภโตโกฏโปรดแก้ไขสิ้นสงสัยเถิด พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร คำทั้งสองนั้นถูกทั้งนั้นแต่ว่าคติการะช่างหม้อเป็นคนมีศีลมีธรรมมันดีได้สร้างสมบุญกุศลไว้มากแล้วได้เลี้ยงมารดาบิดาผู้ชราตาบอดอยู่ เวลาที่เขาไม่อยู่ ได้มีคนไปรื้อเอาหญ้าที่มุงหลังคาเรือนของเขาไปมุงพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าเสีย เวลาเขากลับมารู้เข้าเขาเกิดปีติโสมนัสเต็มที่ว่า เป็นอันว่าเราได้สละหลังคาถวายแก่พุทธเจ้าผู้ประเสริฐสูงสุดในโลกแล้ว เขาจึงได้รับผลเห็นทันตาอย่างนั้น องค์สมเด็จพระทรงธรรมย่อมไม่ทรงหวั่นไหวด้วยการแปลกเพียงเท่านั้น เหมือนกับพระยาเขาสิเนรุราชอันไม่หวั่นไหวด้วยลมใหญ่อันพัดมา ตั้งแสนแสนฉะนั้น หรือเหมือนกับมหาสมุทรอันไม่รู้จักเต็มไม่รู้จักพร่องไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงด้วยน้ำที่ไหลไปจากคงคาใหญ่ๆ ตั้งหลายหมื่นหลายแสนสายฉะนั้น การที่พระคันธกุฎีรั่วนั้นย่อมเป็นด้วยทรงพระมหากรุณาแก่มหาชน คือองค์สมเด็จพระทศพลเจ้าทั้งหลาย ย่อมเล็งเห็นประโยชน์สองประการ จึงไม่ทรงรับปัจจัยที่ทรงเนรมิตขึ้นเอง ด้วยทรงเห็นว่า เทพยดามนุษย์ทั้งหลายได้ถวายปัจจัยแก่พุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใสว่า เป็นผู้ควรแก่การถวายอย่างเลิศ แล้วก็พ้นจากทุกขติทั้งปวง อีกประการหนึ่งทรงเห็นว่าอย่าให้คนอื่นๆติเตียนได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงต้องการสิ่งใดก็ทรงเนรมิตเอาเองดังนี้ ถ้าพระอินทร์หรือพระพรหมจะทำให้พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าไม่รั่ว หรือถ้า หากพระพุทธเจ้าทรงทำเองก็จะมีผู้ติเตียนได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงทำสิ่งอันเป็นหน้าที่ของสัตว์โลกทั่วไปหาสมควรแก่พระองค์ไม่ พระตถาคตเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ทรงขอวัตถุของใดๆถึงไม่มีก็ไม่ทรงขอจึงมีเทพยดามนุษย์สรรเสริญทั่วไป ขอถวายพระพร สาธุ พระนาคเสนข้อนี้ถูกต้องดีแล้ว ปัญหาที่เจ็ด ถามถึงความเป็นพระราชาของพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเป็นพราหมณ์เป็นผู้ควรแก่การขอ แต่ตรัสไว้อีกว่าดูก่อนเสลพราหมณ์เราเป็นพระราชาดังนี้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถ้าคำที่ว่าเราเป็นพราหมณ์นั้นถูกคำที่ว่าเราเป็นพระราชาก็ผิดไป ถ้าคำที่ว่าเราเป็นพระราชาถูกคำที่ว่าเราเป็นพราหมณ์ก็ผิดเพราะเหตุว่า ในชาติชาติเดียวจะมีสองวรรณะคือเป็นทั้งกษัตริย์ทั้งพราหมณ์ไม่ได้ ปัญหานี้เป็นอุภโตโกฏโปรดแก้ไขด้วย พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ถูกทั้งสองอย่างคือ เหตุที่ให้พราหมณ์ก็มีเหตุที่ให้เป็นพระราชาก็มี ข้าแต่พระนาคเสน เหตุอะไรทำให้เป็นพราหมณ์เหตุอะไรทำให้เป็นพระราชา ขอถวายพระพร เหตุที่พระพุทธเจ้าจงละบาปอกุศลทั้งสิ้นนั่นแหละทำให้เป็นพราหมณ์ ธรรมดาผู้ชื่อว่าพราหมณ์ย่อมล่วงพ้นความสงสัยทั้งสิ้นด้วยตนเอง อีกอย่างหนึ่งธรรมดาพราหมณ์ ย่อมพ้นจากภพ คติกำเนิดทั้งสิ้นพ้นจากมลทินทั้งสิ้น ไม่มีใครเสมอเหมือนเป็นผู้มากไปด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งการเรียนการสอนการขวนขวายการทรมาน การสำรวมตน มีนิยมเป็นผู้กำหนดการ เป็นผู้รักษาไว้ซึ่งคำสอนและประเพณีอันดีทั้งปวง เป็นผู้อยู่ด้วยฌานเป็นผู้ทรงทราบซึ่งความเป็นไปในภพน้อยภพใหญ่ และคติทั้งปวงเป็นผู้ได้พระนามขึ้นเองว่าพราหมณ์ พร้อมกับเวลาที่ได้สำเร็จพระสัพพัญญุตญาณภายใต้ไม้ศรีมหาโพธิ์ ข้อที่ได้พระนามว่าเป็นพระราชานั้นเพราะธรรมดาพระราชาย่อมสั่งสอนนรชนในอาณาเขตของตนพระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนสัตว์โลกทั้งสิ้น ธรรมดาพระราชาย่อมครอบงำมนุษย์ทั้งหลายทำให้หมู่ญาติรื่นเริงทำให้หมู่ศัตรูทุกโศก ทรงยกเศวตฉัตรอันขาวสะอาดปราศจากมลทิน มีซี่ไม่ต่ำกว่าร้อยมีคันไม้แก่นแน่นหนานำมาซึ่งพระเกียรติยศและสิริอันใหญ่ฉันใด พระพุทธเจ้าก็ทรงยกเศวตฉัตรอันบริสุทธิ์ คือวิมุตติมรรคผลนิพพานแล้วทรงทำหมู่เสนามารที่ปฏิบัติผิดให้เศร้าโศกทรงทำเทพยดามนุษย์ที่ปฏิบัติถูกให้รื่นเริงทรงยกเศวตฉัตรอันมีซี่คือพระปรีชาญาณอันประเสริฐ มีคันไม้แก่นแน่นหนาแข็งแรงคือพระขันติ อันนำมาซึ่งยศและสิริอันใหญ่ในหมื่นโลกธาตุฉันนั้น ธรรมดาพระราชา ย่อมเป็นที่กราบไหว้ของประชาชนผู้พบเห็นฉันใดพระพุทธเจ้าควรเป็นที่กราบไหว้ของเทพยดามนุษย์ทั้งหลายฉันนั้น ธรรมดาพระราชาย่อมทรงโปรดปรานแก่ผู้ทำถูกฉันใด พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดปรานแก่ผู้ปฏิบัติถูกฉันนั้น ธรรมดาพระราชาย่อมทรงเคารพนับถือโบราณพระราชประเพณี ดำรงราชสกุล ว่าให้ยั่งยืนฉันใด พระพุทธเจ้าก็ทรงเคารพนับถือซึ่งพระพุทธประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อน ว่าให้ดีฉันนั้น ด้วยเหตุนี้แหละมหาบพิตร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้พระนามว่าเป็นพระราชา ด้วยพระคุณธรรมของพระองค์เอง เหตุที่จะให้พระตถาคตเจ้าได้พระนามว่าเป็นพราหมณ์และเป็นพระราชานั้นมีอยู่มาก ถึงจะพรรณนาไปตลอดกัปก็ไม่รู้จักสิ้น ไม่จำเป็นอะไรที่จะพูดให้มากเกินไป เชิญรับไว้เพียงย่อๆเท่านี้เถิด ขอถวายพระพร สาธุ พระนาคเสนท่านแก้ปัญหาข้อนี้ถูกต้องดีแล้ว